เจ็ดเอาอยู่ตุ
โอ้ ได้อีบ่นี่เนาะ สຽງເພງ.
ເຮັດວຽກນັ້ນເດ້ ໃກ້ເຮືອນ.
ເຂົາເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເຍົາ.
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 ສຽງເພງນີ້ແຫຼະ.
ນີ້
ເຫຼືອເທົ່ານີ້ບໍ່?
ມັນຊິກຸ້ມກິນບໍ່ແບບນີ້?
ເຈົ້າ ມີແຕ່ວ່າເຈົ້າຂອງກໍ
ໃສ່ໄດ້.
ໃສ່ຕົວນີ້ແນບເຂົ້າໄປຄືວ່າແໜ້ນແນ່ເນາະ.
ມືສັ່ນໜ້ອຍ ໜັກຫຼາຍ. ຄວາມແຮງຫຼາຍ. ເຂົ້າໄປຍັງແຮງ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດຄລິບເປີດພາບມາຕອນນີ້ກະ ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ກະຕ໊ອບພໍ່ສະແຕວຄືເກົ່າເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ສຽງເພງບອນບອນແຕ່ເຊົ້າແທ້ນີ້ເນາະ. ລາວເຮັດຄອງນ້ຳແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ມາແຕ່ເຊົ້າແຕ່ຊຽວເດ້ນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເດີ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ຄັກໆໆໆ ມັນຈັ່ງບໍ່ເຂົ້າເຮືອນແນວນີ້ແຕ່ວ່າ. <laughs> ສະບາຍດີເດີ ຕູ້ເດີ. ໂດຍ. ໂອ້ ໄດ້ອີ່ບໍ່ນີ້ເນາະ ສຽງເພງ.
ເຮັດວຽກນັ້ນເດ້ ໃກ້ເຮືອນ.
ເຂົາເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເຍົາ.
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 ສຽງເພງນີ້ແຫຼະ. ປ່ອຍນ້ຳລົງຄອງນີ້ ມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ນີ້ນະ?
ປະມານ 8 ໂມງ. ຕອນຝົນບໍ່ແຮງບໍ່ໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ. ຝົນແຮງຈະມາບໍ່ໄດ້. ເພິ່ນວ່າເອົາໄກ່ມາໄດ້ມື້ນີ້.
ຮະ?
ໄດ້ກິນໄກ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ເພິ່ນເອົາໄກ່ມາບໍ່ມື້ນີ້?
ແມ່ນ.
ເອົ້າເນາະ ອັນທວງລາວຫຼາຍມື້ເພິ່ນລາວເອົາມາໃຫ້ແອມ.
ມັນບໍ່ໃຫຍ່ນະ.
ບໍ່ໃຫຍ່ບໍ່?
ບໍ່ໃຫຍ່ນະ.
ບໍ່
ກິນ ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ອໍ ໃຫຍ່ຫຼາຍມັນຫຍາບ ໃຫຍ່ຫຼາຍມັນຫຍາບ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ. ມັນນ້ອຍ ຕົວນ້ອຍກໍມີ.
ตัวนั้นละว่าลูกก้าอีแม่เลยนะลูกเขาอีแม่ตัว้นั้นละว่า
กราบทักทายกราบสบายดีเด อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC วัดสุขุสู่คนเนาะ ไว้อยู่ในและต่างประเทศยินดีต้อนรับกับสู่ช่องบ่ไลคือเก่าพี่น้อง โอ้ฝนตกเมื่อคืนนี่มันลาดเข้ามานี่เลยบ่
แม่นบ่
น้ำมันไหลเขาแต่มันบ่ได้ฟาด
น้ำมันไหลเข้าเลยเนาะ คักปัญญังบาทนี่
พักแล้ว
<laughs> มื้ออื่นเก็บเครื่องเก็บของเข้ามาเด้อมื้ออื่นเด้อ มื้อนี้ก็หยุดบ่งานมื้อนี้ก็
หยุด
หยุดอีก
สองมือ
ดีๆเด้อให้มันแล้วตัวนี้ก่อน
หยุดสองมื้อหยุดจนแล้วพอ
ให้มันแล้วก่อน
ให้แล้วก่อนเนาะจึงไปเนาะ
โดย
เอาก็นี่ ได้เท่าไหร่ก็เอายามันพอได้ซื้อหมูพริกเป็นงูพ่อ
ได้
ซื้อหมูพริกเป็นงูกัน <laughs> มือนึง อันนี้ก็อันก็ว่า เคยว่าเอาคันแล้วมื้อนี้เคยนักบ่แม่นว่าสิให้ยังอยู่ไม่ให้อยู่บ่แล้วบ่แล้วบ่ บ่มีเขากิน
บ่มีข้าวกินแล้ว
นี่บ่มีแมลงนี่ก็บ่มีอันนี้ก็จะพอกินยัง เข้าก็เบิดเลย
ข้าวเบิดแล้ว
หมดแล้วแต่ห้องคนเดียว
บัดเข้าบัด
หวานห้องเติบได้ละ
ฉันก็เอาเรื่องยอบคนช้างนี่เข้ากินก็บ่มี
ข้าวกินกับบ่มีก็เลยว่าอยากให้มันอยากให้แล้วไวๆได้สิได้ไปหาเนาะ
เลย
โอ้ยเนาะพี่น้อง
ชื่อข้าวชอบหนึ่งแต่3 เดือนเลย
โอ
3 เดือนเลยนี่
้ สอบหนึ่ง3 เดือนติ คือว่าแล้วกินจะคนจะกินนะ
สองคน
สองคน
ช่องคนละ
สองคนผัวเมียนี่แหละ
บัดลูกชายได้ค่ะ
ลูกชายก็ห้ามมันไปกินไปกิน
ลูกชายก็ห้าเรามาก็มาห้าเราบ่มาก็บ่ได้มา
เนอะ อ๋อแบบ
แล้วบัดเพชรไก่ได้มาอีกได้ กันหันหมด กันอ้วนว่าเฉพาะกินเฉพาะ
ลาดนี่แหลาดนี่
กับข้าว
เอ
ประเทศมันตก
อ เออ
นี่มันแพ้รักนี่ แถวนั้นเขายังหอบไปอยู่
มันขุดมันลงพุ่นเลยมันค่อยลงไปพุ่น
เนี่ย ว่าห้องเติบแล้วนี่ แต่เดือน 10 เดือน 11 ออกมาเลย เขา
เงินแบกปูนนี่บ่ที่ชื่อเขานะ
โดย แบกปูนนะเซ็นเอาแล้วเข่าก็
เซ็นเอา
<laughs> เงินเอาไปแทน
อันนี้ก็ไปเซ็นเอานี่ก็
ไปดาวนะนี่คันว่าดาวไหน
ไปลาวแล้วบ่
ยัง
ยังเขาว่าแล้วเพื่อนเนี่ยว่าสิไปดาวเอา ได้จะบ่ได้เราชื่อได้นี่
โอ้สะบุญมาเลย
เอาชื่อได้บ่ยังบ่ฮู้
โดย จักสิได้หรือบ่เนาะ
บ่อยากได้ที่ว่า
คันว่าบ่ได้ดาวชื่อ ดาวมันเป็นโลนี่แหละ
โดย
ดาวเป็นโลนี่
ดาวเป็นโลเอาเนาะ
บ่มีเงิน ชอบเป็น700,000
ลาวนะชอบ 700,000 บ่ จะไปลาวอยู่ใช่
เอาคำว่าดาวก็นี่เฮือนก็เจ้าเอามานี่นะ
อ๋อ
น้องแม่ชอบนั่นนี่ ตกเจ้าว่าเรียก
อ๋อโดย
ไปนี่เลย ให้มาพี่เลย
โอ้สะบุญมาแล้วซื้อผ้ากระจาดมาแล้ว พุ่นละขุดให้มันลงไปพุ่นละ
บ่
สาวแตวยังบ่มาเนาะสาวแตวเนาะ
ยัง
ยังเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอยู่ ยังถูเฮือนถูชานแล้วอยู่เพื่อเราสิถูเฮือนแล้วถูมื้อหนึ่งสองสามเทื่อแล้วว่ะ โพดบ่ถู ปล่อยเรือนเทื่อยังบ่ได้ถู
นี่
แล้วข้าวสิย่อเพิ่นตอนเที่ยงนี่ก็มีอยู่บ่
มีหักคือว่าละมีก็บ่หลายจักสิพอกินจักบ่
มีบ่ได้ยันบ่พอกิน
โดยก็บ่ติบหั่น คันว่าบ่เชื่อ
ให้ใช้เบิ่งฮะไปพาไปเบิ่งเนาะฮะ โอ้ยเนาะ
เป็นว่าให้ไปบ่อกเนาะไอ้ผู้ช่างเด้อว่าเพิ่น ไปขายชนะ
ยันขายขี้หน้าตัวเอง ขายก็ขายได้เฮ็ดได้ใช่มันบ่มี จำเป็นแล้วมันบ่มี
นี่ นี่
เหลือเท่านี้บ่
มันสิกุมกินว่าแบบนี้เจ้าว่า
เจ้า มีแต่ว่า เจ้าของก็อดก่อน
อดก่อนละเฮ็ดได้บ่อดยัน
เจ้ากินข้าวเช้าแล้วบ่นี่ใช่
มันบ่ได้กินละ
อดไว้โอ้ยก็กินแล้วมันบ่ยากดอก
อดไว้ โอ้กินมายันบ่พอกินก็ยามันละเจ้าของอดเอาก็ได้
โอ้ย
วานนี้ก็เขากินหมดฉันกินน้ำหลังยันบ่พอกินนั่นละ
ให้เพิ่นกินก่อนจังกินน้ำนาง
โดย
โอ้ยเนาะ
ทำกินนำกันหมดยันช่างก็บ่อิ่มบ่ว่า นี่ขนาดเพิ่นกินอิ่มแล้วกินแล้ว
ให้ช่างเพิ่นอิ่มก่อน
กินก็บ่คิดบ่อุ้ม ก็ว่าให้แล้วนี่ใครแล้ว
เนาะ
เขา
แล้วอยู่ดอกมื้อนี้
มันว่าเคย ไปดาวได้ก็แม่นได้บ่ได้บ่ได้ก็บ่ได้กิน
ดาวบ่ได้บ่ได้กินเจี้ยหยังแท้นี่
บ่ได้
เจ็บผมชุบยา
เปียปื้มสูบยาป้าโธ่ชื่อมาเป็นหัวเลยเนาะ เจี้ยปื้มสูบยานี่กะ <laughs> เหลืออยู่หน่อยเดียวเข้ากับพี่น้องเลย
มาตอนแรกก็ถ้วยอยู่ใน
โดย
ถ้วยเอาเงินแล้ว เหลือเท่านั้นแหละสุดท้ายแมลงนี่ ก็นั่นก็
เอาไก่จับไก่แล้วไปขายชื่อ
ไก่ก็มันบ่พอได้หลายไก่ก็ช่องชำโต มันสิได้เงินชำไรนั่น
<laughs> บ่ได้ก็พอได้ชื่อเข้าโลนี่นะก่อน
เออฉะนั้นก็มาฉะนั้นแล้วว่าสิเอาเป็นกระชอบก็บ่พอละ
โดย
ไก่สี่ห้าโตก็ไม่สิได้ ไก่ก็น้อยๆครับ
โดย
กันชำนี่แค่ละไก่
บ่ได้ซ้ำนี่บ่ใช่
ชำนี่ก็ช่องเต้าบัดไอ้เมียนเลี้ยงนั้นให้มันได้ลูกได้เต้า ก็ชื่อเลี้ยงมือนี่
โอ้ให้มันแพ้นะติ
ให้มันแพ้ก่อนนี่หากชื่อใครแล้วคือเก่า
<laughs> เฮ็ดแต่เช้าบ่ได้นี่เนาะ
แต่เช้ามาแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เนาะ เสียงเพลงก็เต้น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 อยู่ จักสิม่วนชื่นเลยพี่น้องเอ้ย ใครดอกยังเป็นเพลงลาวอยู่ คันเพลงไทยนี่ บ่ได้เลยนะ ใส่ประตูก่อนบ่นี่
บ่ตอกไว้ให้มันแล้วจังอัด
เตียงนี่บ่เอาเข่าก่อนบ่
ก่อน
เอาเข่าอำลังก็ได้บ่
แม่น ไม่บ่พอ
ฮะ
อันเอาตัวมันเขตมันนี่ละเอาพอได้ต่อใส่บ่อนซ้ำ
เออ
เก็บมันแล้ว
พ่อได้แต่พ่อบ่ละไม่บัดนี้
พ่อก็มันได้ก็ลำนี่ก็พอดีมากันตัวนี้ใส่ลำน้อยก็เอา
อ๋อ มากั้นตัวนี้เนาะ
มากัน กับตอนทางเขาคือมันจะกว้างนะ
อ๋อ เอ
สังกะสีมันหอมแดด
อ
รับน้อยเอา ก็
และมื้อนี้แล้วอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ
แม่นแล้ว
ฝากระจาดกันมาเลย โอ้หลุดครับ
มันเป็นเขาเอ้ยมันอยู่แต่มันบ่ฮะ ตกเข้าไป มาห้องสังกะสี
โอ้เอามาห้องจังกะซีนี่บ่
แม่นสังกะสีมันบ่มีบ่ตอกใส่
กินข้าวเช้ามาแล้วบ่นี่
แม่นเพิ่นแม่หากินอยู่นี่ละแม่หาปองปาก
อ๋อ กินกาแฟกินแล้วบ่ กาแฟกินแล้วบ่ ฮะ
เป็น พอเอาลงมาสู่กินแล้ว
เบิ่งให้เราไปซื้อกาแฟมาไว้ให้กัน ใช้ประตูไปใช้ตู้ไปซื้อกาแฟไป ซื้อกาแฟมาไว้เด้อ จักซองเท่าไรบ่เดี๋ยวนี้ ซื้อมาเบิดหั่นแหละเด้อ เอาไว้กิน โอ้ ตัวนี้มาใช้เสาตัวนี้
นะ
เสาตัวนี้มาใช้ตัวนี้
เสาตะกี้แต่เพิ่นม้างแล้วเพิ่นปะไว้ตะกี้เพิ่นละว่า
อ๋อ
อีงอยู่นี่
อีกไว้นี่
ยันเสาตั้งแต่โดนๆบ่หรือนั่นใด
ก็ได้ เก็บมาใช้เนาะ ให้มันแน่น
ไฟให้มันแน่น ใคร
กลัวไม่เช่นนะนี่เลย สบายดีเนาะ แทกคดี โอ้ ดึกแท้เนาะดึกบ่เด้ง โอ้ <laughs> โหดดีนี่ ใช่ โอ้พี่น้องเลย เด็กน้อยจนไห้ <laughs> เด้งได้เด็กน้อยจนไห้ ปกติเด็กน้อยได้ยินเสียงรถนี่แล่นใช่นะ นี่เด็กน้อยไห้
มันจะคือเสียงระเบิด
เนอะ เอาตะปูน้อยบ่นั่นเอา
ตะปูน้อยนี่ ซื้อไว้แต่โดนแล้วเฮาบ่ได้ใช้เลย
มาตอกใส่ให้เพิ่น
ใหญ่มันคือว่ามันใหญ่โพด นี่คือลงเป็นดอกสวรรค์ในธงพุธงพาย
เจาะบ่
เดี๋ยวสิเอาตะปูใหญ่เข้าไปยิกไว้ คือบ่ตก บ่ตก
สว่านเฮาโดด อัน เอาไป เจาะเอาไปใส่ลูกหมูใหญ่ไปเจาะไม้โดด บ่แห้งเลย จะแน่จะแน่อยู่ เฮาสามารถแปลงได้บ่
น้ำมันให้กวดเบิ่งให้ มันกาบใดตัวมีกาบใด
เบิ่งให้เฮาหน่อยเด้อ บ่แห้งเด้อ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง
อ๋อตัวดอกน้อยๆฮะดอกน้อยฮะ ในกล่องดอกน้อย
อ๋อสิติดอันนั้นบ่นี่นะ
พุ่นนี่จิกไม้นี่ไว้ มัน
อ๋อแนบเอาไม้แนบใช่
โอเค เราเนี่ยคือขักนี่ก็ได้อยู่ คือบ่คัก หลาย เถื่อไปพยายามมันเพ่ว่า
อืม
น้อยทำได้ทีนี้
ยัง
ฮะ มียังเรือ จักมันสิพอหรือบ่ เรือได้สิเฮ็ดหยัง
มีแล้วแนวเห็ด
เอ้า
แผ่นอะไรคือ
บ่บอกว่านี่เนาะ
แหม ตะกี้35ว่าแผ่น
เดี๋ยวนี้ได้ค่ะ
80
อยู่นี่80อยู่เหนือนะแผ่นละ90แล้ว
เอ้าอยู่เหนือมันไกลบอลเห็ดมันแห้งแผง
บ่แล้วลงมาเลยพุ่นบ่แม่นเนื้อทั้งนี้
ฮะเอาลงมาที่ใช้
ครับผม
เอ้า
แขกขมวน
เฮาเชื่ออยู่เหนือแผ่นละ90,000
พุ่นเลย ไปเบาๆคมแห้ง เดี๋ยวต่อก่อน ตัวนี้คุ้ม
เด้งดดจนเด็กน้อยให้ดิ
งอกหมดแล้ว เข้าเฮือนกันแล้วก่อน
พุ่นตัว พุ่นนี่แหละพุ่นนี่
เห็นนะโอ้แกออกเบิดแล้วเนาะว่ะ
ถือมาบ่ตะปูนี่
เบิดแล้วบ่ตะปู
โอ้ย มันลิบๆเขาแห้งเขาพี่
ใส่ตัวนี้แนบเข้าไปคือว่าแน่นแน่เนาะ
มือสั่นหน่อยหนักหลาย ความแห้งหลาย เขาก็ยังมันแห้ง
เขาขี้โม่
พอเป็นแห้ง เก่าเป็นแห้ง
แฮงແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ອອກກຳລັງກາຍມາຫຼາຍປີແລ້ວລະວະ. ໄດ້ບໍ່? ໂອເຄ ເອົາໄວ້ກິນໂລດ. ໂອເຄ ສະປະເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວໄລກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບລົງໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິดตาม ແລະ ຮັບຊົມທາງຊ່ອງບ່າວໄລເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລ່ຳລາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ ໄປ.